สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูการปิดคอกทึบของรถกระบะคอกสูงนะครับ อันนี้เป็นรถที่ใช้ขน ของของในร้านนะครับ สภาพรถนะครับก่อนที่จะแปะปิดทึบนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับก็ช่างของเรานะครับช่างออฟนะครับ ตัดปีกนะครับเหล็กที่ อยู่ในร้านนะครับพอดีมีลูกค้ามาขาย ได้จังหวะพอดี ก็ทำการเลาะปีกออก เพื่อให้กลายเป็นแผ่นนะครับ เลาะไปช่างเราก็เลาะไป นานนาน รออีกแผ่นหนึ่งนะครับใกล้จะสุดแล้วนะครับ อันนี้อีกหนึ่งแผ่นนะครับอีกหนึ่งด้านนะครับ ช่างแล้วก็ รูดไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วครับหลังจากที่เราเลาะปีกออกนะครับกางแผ่นออกก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วช่างเราก็ทำการเลาะอีกหนึ่งแผ่นนะครับ ทำทีเดียวนะครับแล้วก็จะขึ้นไป วัดความยาวของรถอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าพอหลังจากวัดขนาดเสร็จแล้วก็จะมาทำการ ตัดให้เท่ากับกระบะนะครับ นี่ไม้ก็แย่ลองไปนะครับช่างเราก็ตัดอีกนะครับ ใช้ใบตัด ค่อนข้างที่จะเปลืองนิดหน่อยนะ เปลืองแต่ว่านิดหน่อย ตัดไปนะครับ ได้แผ่นมาแล้ว ทำการ เราจะเราจะทำการยิงนะครับโดยใช้สกรูของการสกรูที่ใช้ยิงหลังคานะครับ ยิงติดกับโครงของรถเลยนะครับ นี่แผ่นแรกนะครับแผ่นแรกผ่านไป แผ่นสองแผ่นสามค่อยๆผ่านไปนะครับ นี่ได้หนึ่งแผ่นนะครับเนี่ย นี่พ่อผมมาช่วยด้วยนะครับ นี่มันไม่พอนะครับต้อง มีอีกแผ่นสำรองนะครับมาปิดข้างบนนะด้านบนที่เหลืออยู่นิดนึงนะครับ หลังจากนั้น ก็ทำการปิดด้านบนด้วยนะครับด้านบนหัวหัวรถนะครับ กันสิ่งของ ร่วงใส่หัวรถนะครับ นี่ผมก็ทำไอ้ตากล้องนี่ก็ทำการ อยากมีส่วนร่วมนะครับ ตีนิดนึงก็ยังดี นี่นี่เคาะแล้วก็ไม่โดนนะเนี่ย เนี่ยเคาะไม่โดน นิดนึงยังดีนะ ช่างเราก็ทำการเข้ามุมนะครับ ปาดเข้ามุมเลยทีเดียว จากนั้นก็ตัดส่วนเกินออกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือสภาพหลังจาก ปิดทึบเสร็จแล้วนะครับ ก็ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็คือทำกันเองนะครับผม เราจะใช้ในการเข็นของโดยที่ไม่ต้องระวังของจะร่วงหลุดออกจากรถนะครับ ก็ ถือว่าโอเคครับ ผ่านไปอีกหนึ่งงานครับ